เร็วเร็วมาเร็ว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  โดด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องเกลลี่ก็อยู่บ้านผักบุ้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาสวัสดีค่ะผักบุ้งนี่ตอนนี้เรากำลังเล่นน้ำกันนะคะวันนี้เรามาบุกบ้านน้องผักบุ้งนะคะ ทุกคนนี่กำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยอันนี้นะคะก็คือพี่ใหม่กับธันวาเล่นตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะธันวา โอเค ระวังนะระวังนะพี่ใหม่น้องจะกระโดดแล้วน้องจะกระโดด
โดดลงมาเลย ลงมาเร็ว
หนึ่ง
ว้ายอย่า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  หนึ่งสอง
โดด
นะ
มีลูกบอลเต็มสระเลยมาเดี๋ยวเรามาแข่งว่ายน้ำกันไปอยู่ตรงจุดเริ่มต้นตรงนู้น เริ่มต้นตรงนู้นเลย ไปพี่เกลไปเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครจะถึงก่อน สองสาวพร้อมยังคะ
แล้ว
พร้อมแล้วยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็ว
เกล
<laughs>
จะมาขึ้น
พร้อมแล้วใช่ไหมคะจะนับป่ะนะ
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดรอพี่เกลก่อน
หนึ่ง สอง
รอพี่เกลว่ายน้ำก่อนแล้วค่อยโดด
แม่อยากกินเดี๋ยว
<laughs>
หนึ่ง
เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าพร้อมกันเอาเข้าเท่าๆกันนะโอเคมา
สอง
หนึ่งสองสามเร็ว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 มาเร็ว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  เร็ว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  เร็ว โอเคค่ะพูดถึงกันไปพี่แก้วไว้กลับไปพี่แก้วไว้กลับไป
ทำไมจะโชว์ทำไมจะโชว์
มันจะโชว์กระโดดแล้ว
หนึ่งสอง
<laughs> หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาเลยดูโดดโชว์พ่อน่ะโดดโชว์พ่อนะพ่อดู ดู ดู ว่ายไปที่ฝั่งเร็วว่ายไปเลย
ว่ายมาเลยว่ายมาเลย นี่นะคะทุกคนแม่เกดกำลังจะให้น้องเกลลี่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ 3:30แล้วพี่เกล ลุกแล้วมา เดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นที่อื่นกันต่อนะเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านแล้วลูกปะ ขึ้นมาเร็ว มาวันนี้สนุกมากเลยวันนี้มาว่ายน้ำสนุก โอ้น่ะพี่วาหลับตรงนู้นนะคะนี่ วาเล่นของเล่นของพี่บุ้ง <laughs> ทำท่าหลับโอเค อ้าว อ้าว <laughs> เร็วๆลุกขึ้นมา เร็วๆเดี๋ยวอดเล่นซ่อนแอบนะ ถ้าช้าอดเล่นซ่อนแอบว้า <laughs> ถ้าช้าอดเล่นซ่อนแอบนะเร็วๆเดี๋ยวจะเล่นซ่อนแอบ ถ้าช้าจะอดเล่นซ่อนแอบนะลูกนะเวลามันก็จะหมด
มันจะเล่นซ่อนแอบซอมบี้
เฮ้ยซ่อนแอบซอมบี้ ไป
กินขนมไปด้วยหิว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเนาะ โอเคค่ะทุกคนและคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ระวังเปียกนะระวังเปียกนะ
หนูต้องเข้าทางนู้น
อ๋อไป สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะดูกันว่าเกลลี่กับผักบุ้งจะทำอะไรกันต่อนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย